ต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการรู้แล้วรวยกับลุงอ้วนนะคะ สวัสดีค่ะลุงอ้วน
สวัสดีครับ
ลุงอ้วนคะ ตอนนี้เนี่ยทั่วไปยุ้ยเห็นเขาปลูกขนุนกันเยอะมากเลย นอกจากยางจะราคาถูกลง แถวที่ยุ้ยอยู่เนี่ยโค่นยางกันทุกวัน แล้วก็หันมาปลูกขนุน แต่ก็มีเกษตรกรหลายสวนถามเข้ามาว่าไอ้ที่ปลูกอยู่เนี่ยมันยังมีบางส่วนที่เป็นสนิมอยู่เลย มันแก้ไม่ตกจริง ๆ คุณยุ้ย อย่างนี้จะทำยังไงอะคะลุงอ้วน
ต้นขนุนเนี่ยนะครับถ้าดินมีความชื้นมันก็จะเกิดราสนิมอันนี้มันจะของคู่กันทันทีเลยเพราะว่าความชื้นเป็นต้นเหตุที่ทำให้ราสนิมเกิดการแตกตัวขยายระบาดประชากรได้เยอะพวกนั้นพอระบาดในดินมากๆมันก็จะปลิวขึ้นมาเกาะที่ผลเพราะถ้าเกิดสนิมที่ผลแล้วเนี่ยราคาเนี่ยจะเสียกินไม่ได้มันขมคือรสชาติมันจะเสียทันทีต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้1อันดับแรกถ้าดินในแปลงของเรามันมีความชื้นสูงจริงๆนะครับเราก็จำเป็นละที่จะต้องใช้ตัวเอนไซม์น้ำดำฉีดพ่นลงดินเพราะการฉีดพ่นลงดินไปอันดับแรกเลยดินมันจะโปร่งร่วนสุยรากพืชก็จะแผ่หาอาหารได้ไกลพร้อมกับอากาศและน้ำที่ถ่ายเทหมุนเวียนในชั้นใต้ดินได้เนี่ยกลุ่มราสนิมหรือกลุ่มโรคพืชเขาจะฝ่อเขาจะหยุดการขยายประชากรเขาเรียกว่าไงว่าไม่ชอบอ่ะพอไม่ชอบฉันก็ไม่เกิดละลูกหลาน 2 ตัวเอนไซม์น้ำดำเนี่ยมีฤทธิ์ในการควบคุมกลุ่มแบคทีเรียหรือกลุ่มเชื้อราโดยตรงอยู่แล้วยกเว้นถ้ามันมีกลุ่มเชื้อราหลายๆชนิดซึ่งบางตัวที่ฝาดำทำไม่ได้เราก็เอาฝาแดงผสมช่วยอีกนิดนึง
นี่ก็เป็นเรื่องราวของการแก้ปัญหาขนุนเป็นสนิมนะคะ แต่ทีนี้ว่าขนุนเนี่ยบางทีเราก็แอบไปซื้อตามตลาดเนาะโอ้ยเนื้อฟูหนาใช่นะ แต่พอกลับมากินที่บ้าน จืดชืดเป็นอะไรเลย โอ้ยอย่างนี้แสดงว่าเขาขาดอะไรฮะลุงอ้วน
ขาดแร่ธาตุหรือขาดความสมดุลของแร่ธาตุคุณยุ้ยก็คงจะเคยทานอาหารที่แบบผลไม้เช่นเงาะรู้เจ้านี้หวานฉ่ำไม่มีหวานแบบน้ำก็ไม่เฉอะแฉะไม่แห้งกับอีกเจ้านึงรสชาติไม่อร่อยต่างกันกับอีกสวนหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือความสมดุลของแร่ธาตุความสมดุลนั้นมาจากไหนล่ะก็คือจากที่เราต้องเติมแร่ธาตุเพราะถ้าเราเติมแร่ธาตุสมดุลผลไม้ทุกชนิดก็จะอร่อยแล้วก็จะไม่ฉ่ำด้วยน้ำถ้าเราใส่พวกไนโตรเจนเยอะๆมันจะฉ่ำแฉะกินมาแล้วเนี่ยมันก็จะไม่อร่อยความสมดุลแร่ธาตุแร่ธาตุหลักไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสแร่ธาตุหลักแร่ธาตุรองแคลเซียมแมกนีเซียมแร่ธาตุเสริมเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโบรอนโมลิบดีนัมรวมถึงถ้ามีพวกกลุ่มกรดอินทรีย์กลุ่มอะมิโนอะซิติกมันก็จะยิ่งทำให้รสชาติกลมกล่อมดีมากๆ
ยุ้ยว่าความต้องการของเกษตรกรเนี่ยอยากจะให้ลูกดกผลใหญ่ ผิวสวย รสชาติดี ไม่ใช่สวยแต่รูปจูบไม่หอม บอกมาเลยค่ะลุงอ้วนต้องใช้อะไรบ้าง
ครับอันนี้อาจจะต้องใช้หลายตัวหน่อยหนึ่งอันดับแรกเลยลุงก็จะเน้นให้ฉีดไปที่ดินก่อนเพื่อให้ดินเนี่ยมันดูดซับปุ๋ยแล้วก็ปลดปล่อยปุ๋ยได้2เราก็จะเติมแร่ธาตุลุงก็จะแนะนำให้ใช้ฝาเขียวเพราะฝาเขียวมันจะมีแร่ธาตุมากเป็นปุ๋ยนะครับมีแร่ธาตุมากกว่า21ตัวส่วนตัวฝาดำอ่ะมันเป็นตัวระเบิดดินพาให้ดินเนี่ยโปร่งร่วนซุยแล้วเราก็จะแนะนำให้ใช้ตัวฮอร์โมนเรียกรากก็คือฝาชมพูหรือฝาเหลืองก็ได้นะครับมันจะเป็นตัวกระตุ้นให้รากออกมาหาอาหาร3ตัวเนี่ยฉีดพ่นไปรับประกันนะครับว่าผลไม้ทุกชนิดที่เช่นสมมติว่ารสชาติไม่ดีจืดๆส้มโอ จืดหรือเปรี้ยวก็จะเปลี่ยนจากเปรี้ยวมาเป็นรสชาติกลมกล่อมหรือขนุนอย่างที่พูดว่ามันจืดชืดหรือส้มหรือผลไม้ทุกๆชนิดเราจะต้องเติมพวกนี้ลงไปให้มันครบมันก็จะสมบูรณ์ทันทีเห็นผลได้ภายในอาทิตย์เดียวเท่านั้นเองนะครับก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ยถ้าเราลองดูจริงหรือเปล่าอย่างที่ลุงอ้วนพูดหลังจากเราฉีดวันนี้นะครับอีก7วันเรามาเก็บเกี่ยวเนี่ยรสชาติจะเปลี่ยนทันทีเลยครับ
งั้นแสดงว่าการปรุงแต่งแร่ธาตุเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแหมอย่างนี้เราเป็นเกษตรกรเนี่ยเหมือนกันเราเป็นพ่อครัวเลยนะเราต้องปรุงแต่งอาหารที่ต้นไม้มันกินยังไงให้มันอร่อยอร่อยกินเข้าไปแล้วให้มันนำไปใช้ทำให้ร่างกายเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงเติบโตให้ผลผลิตเราอย่างสวยงามฉะนั้นแล้วค่ะคุณฟังในเรื่องราวของแร่ธาตุลุงอ้วนเน้นย้ำสม่ำเสมอเลยทีเดียวค่ะแต่นอกเหนือจากแร่ธาตุแล้วการดูแลความใส่ใจก็เป็นเรื่องที่สำคัญบางคนเนี่ยคิดว่าฉันปลูกขนุนและใช้ผลิตภัณฑ์ของลุงอ้วนเนี่ยสุดยอดและมาเจอผักเจอพริกพืชผักอ่ะก็นำมาใช้เลยค่ะจัดเลยปรากฏว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิคะลุงอ้วนเพราะปริมาณการใช้มันไม่เหมือนกัน
ก็อย่างที่เมื่อกี้ลุงได้พูดไปครั้งหนึ่งแล้วว่ารวมกันนะครับรวมกันมันจะฝาดำฝาแดงฝาเขียวฝาส้มฝาม่วงอะไรต่างรวมกันแล้วอย่าเกิน400อันนั้นจะเป็นเกณฑ์มาตรฐานเลยจะฉีดผักใบอ่อนพริกหรือว่าผลไม้ที่แตกใบอ่อนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไปเต็มเต็ม600เมื่อไหร่นะครับอย่างที่ลุงบอกว่าสามารถเกินได้ถึง600 ซีซีแต่ถ้าเอาไอ้600เนี่ยมาฉีดผักเมื่อไหร่เนี่ยเป็นเรื่องเลยก็คือใบมันจะไหม้แต่ถ้าไอ้600เนี่ยเราไปฉีดใบหนาๆอย่างเช่นใบมังคุดใบทุเรียนอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีผลกระทบอะไรผมต้องบอกว่าเกณฑ์กฎเกณฑ์ที่ลุงตั้งไว้ให้เนี่ยมันจะเป็นเกณฑ์ที่เหมาะสมแล้วเพราะจากที่เรามีประสบการณ์เราวิจัยเราทดลองดูแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเกณฑ์เนี่ยเป็นเกณฑ์ที่มาตรฐานก็คือ400 ซีซีรวมกันนะครับทุกๆตัวรวมกันแล้วได้400 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรฉีดพ่นไปได้เลยจะเป็นผักใบอ่อนอะไรได้หมด
แหมลุงอ้วนขาบางคนที่ฟังเราอยู่เนี่ยอาจจะกำลังบอกว่าอุ้ยลุงอ้วนเนี่ยเวอร์อะไรมันจะใช้ได้ครอบคลุมขนาดนั้นใช้เพาะปลูกได้ทุกอย่างเห็นในท้องตลาดเนี่ยปุ๋ยทุเรียนก็ปุ๋ยทุเรียนปุ๋ยขนุนก็ปุ๋ยขนุนแล้วแหมนี่ผลไม้ก็ใช้ได้ยางก็ใช้ได้ผักก็ใช้ได้กูฟังคะมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกค่ะถ้าหากว่าเราใช้มันอย่างถูกต้องทีนี้พืชแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องการมันไม่เหมือนกันสิคะลุงอ้วนบางอย่างเราต้องการใบอ่ะบางอย่างเราต้องการหัวแล้วอย่างเงี้ยใช้ปุ๋ยน้ำพีซีตัวเดียวกันเนี่ยมันได้เหรอ
ได้ครับก็เพราะว่าตรงนี้ไงลุงถึงมองแล้วว่าเกษตรกรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าปุ๋ยแต่ละชนิดต้องไปใช้กับพืชชนิดนั้นจริงๆแล้วเราให้ศึกษานะครับพืชทุกชนิดเลยต้องการแร่ธาตุสารอาหารเหมือนกันคืออย่างต่ำนะ16ธาตุอย่างต่ำนะครับก็เปรียบง่ายๆเนาะสมมติว่าคุณยุ้ยเป็นฝรั่งลุงอ้วนเป็นคนไทยอีกคนหนึ่งเป็นคนจีนอีกคนหนึ่งเป็นญี่ปุ่น ทุกๆคนก็ต้องการอาหารเหมือนกันเลย5หมู่แต่อาจจะสมมติว่าอย่างฝรั่งอาจจะเป็นในรูปของขนมปังอย่างผมคนไทยผมในรูปของข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าอะไรเงี้ยนะครับคือแต่ละมนุษย์เนี่ยทุกๆคนในโลกเนี่ยไม่ว่าจะเชื้อชาติไหนต้องการอาหารให้ครบ5หมู่เหมือนกันเลยพืชก็เช่นเดียวกันก็จะต้องการครบไม่ว่าจะเป็นผักเป็นพริกเป็นผลไม้พอเขาได้ครบปั๊บเขาก็จะเกิดความสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ให้ผลผลิตออกมา
แล้วการที่ลุงอ้วนเคยพูดล่ะคะสิ่งที่เราเพาะปลูกเนี่ยเราอยากได้ผลผลิตเราอยากได้ลูกของมันแต่มันกลายเป็นว่าเราทำให้มันไปเฝือใบอาการแบบนี้คืออะไรคะ
การให้ธาตุอาหารไม่ตรงกับจังหวะในการเจริญเติบโตอย่างเช่นถ้าเราปลูกพืชใหม่ๆเนี่ยเขาต้องการคือต้องการในการเจริญเติบโตแตกใบแตกกิ่งก้านเราก็ต้องการใส่ให้เขาครบทั้งหมด16ธาตุอย่างต่ำนะแต่เราจะเพิ่มไนโตรเจนให้เยอะเป็นพิเศษไม่เป็นไรเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้เกิดการแตกใบอ่อนได้ดีแตกยอดอ่อนแตกเซลล์อ่อนขึ้นมาใหม่นี่ก็คือหลักในการที่เราจะให้เจริญเติบโตโดยใช้ไนโตรเจนเป็นตัวหลักเป็นตัวนำแต่ต้องมีครบนะต้องมีครบทุกธาตุมันจะได้แข็งแรงนี่พอมันถึงช่วงอายุที่คิดว่าเรารู้เนี่ยอย่างผักเนี่ยมันจะอายุสั้นมันพร้อมที่จะออกดอกแล้วอย่างเช่นเราปลูกแตงกวาเนี่ยไปได้สัก15วันเนี่ยพร้อมที่จะออกดอกติดเป็นผลละเพราะเราเติมแร่ธาตุครบอยู่แล้วแต่นี่เราก็เปลี่ยนจากการที่จะใช้ไนโตรเจนให้มากเนี่ยเอาลงมาเป็นให้เป็นปกติแล้วก็ใช้ฟอสฟอรัสกับโพแทสเพราะว่าตัวนี้มันจะกระตุ้นให้เกิดการออกดอกได้ดีแล้วก็ผลผลิตจะออกมาได้ดีสมบูรณ์แต่ว่าต้องใส่ครบเหมือนกันนะไม่ว่าคุณยังไงคุณก็ต้องใส่ให้ครบแหละเพียงแต่คุณเติมตัวนี้เข้าไปให้มากนิดนึงในช่วงระยะนึงไปช่วงนึงก็เติมตัวนี้มากอีกนิดนึงเท่านั้นเองหลักง่ายๆเป็นหลักที่ง่ายๆที่สุดเลยนะครับ
อ๋อคงเหมือนกับผู้หญิงท้องอะมั้งคะลุงอ้วนเวลาคนท้องอะเห็นไหมส่วนใหญ่เนี่ยมีปัญหาเรื่องฟันคนท้องเนี่ยต้องการแคลเซียมเยอะๆเขาถึงบอกว่าให้กินนมที่มีแคลเซียมเยอะนะหมอก็จะให้พวกวิตามินหรือว่าแคลเซียมมาเพิ่มเติมอ๋อเข้าใจแล้วคุณฟังเข้าใจกันหรือยังคะนี่แหละในช่วงของวัยต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนอกจากเราจะต้องดูแลพืชของเราตามระยะเวลาถ้าเกิดว่าการทำใบมีเกษตรกรหลายท่านค่ะบอกว่าฉันทำใบเนี่ยฉันทำตามที่ลุงอ้วนบอกหมดแล้วนะก็ผสมอะไรตามที่บอกหมดแล้วเนี่ยแต่มันก็ยังมีปัญหาในอาการไม่สดชื่นเหมือนมันไม่มีชีวิตชีวาใบมันไม่เขียวว่าลุงอ้วน
อันนี้เราก็ต้องมาดูองค์ประกอบเนาะถ้าสิ่งแวดล้อมร้อนจัดหนาวจัดฝนชุกเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีผลกระทบเราก็จะต้องเติมตัวที่ไปป้องกันอย่างเช่นตัววิตามินซีนะครับคือฝาสีส้มเข้ามาร่วมแต่ถ้าเติมแล้วยังมีอาการคือเราอยากจะต้องการให้ใบมันใหญ่แล้วก็ใบมันเงาเคล็ดลับง่ายๆเลยนะครับตื่นแต่เช้าเลยนะครับฉีดพ่นที่ใบเลยช่วงที่ฉีดไปทั้งถึง 10 โมงเช้ามันจะดูดซับได้เต็มที่เลยก็คือเป็นช่วงที่ปากใบพืชเปิดพอปากใบพืชเปิดก็เหมือนกับอ้าปากเราฉีดไปเขาก็ได้กินเลยแต่ถ้าเป็นช่วงหลังจาก 10 โมงแล้วเนี่ยปากใบ เริ่มเดินความร้อนในปากใบพืชจะเริ่มปิดพอปิดปั๊บการฉีดเข้าไปก็ได้ดูดซึมเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันจะมีตัว carbon acid ตัวอะมิโนซึ่งสามารถเหนี่ยวนำแล้วก็นำพาแร่ธาตุต่างๆเข้าใบพืชได้เลยเมื่อปากปิดแล้วก็ถูกปิดกั้นการดูดซึมก็จะช้าลงแต่ถ้าคุณใจร้อนต้องการเห็นชัดเจนคุณก็ฉีดตั้งแต่เช้าไปเลยเอาว่าพอเริ่มมีแสงคุณก็ฉีดได้แล้วมันก็จะดูดซับได้เต็มที่นี่คือเคล็ดลับนะแต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรกับตรงนี้ฉีดตั้งแต่เช้าไปทั้งถึงเย็นอะไรคุณก็ฉีดไปเพราะว่ามันสามารถจะเหนี่ยวนำแล้วนำพาเข้าไปได้
ทีนี้ยุ้ยว่ามันมีเหตุผลบางประการค่ะเรื่องการสังเคราะห์แสงมันก็เป็นเรื่องสำคัญไงลุงอ้วนยุ้ยเห็นบางสวนน่ะปลูกแบบผสมผสานค่ะแต่ผสมกันจนไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วมันเหมือนกับว่าต้นเนี่ยมันชิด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 กันหมดเลยมันมืดคลึ้มไปทั้งสวนเลยเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมคะลุงอ้วน
สำคัญมากเพราะว่าที่สวนลุงอ้วนก็เป็นเงี้ยปลูกชิดจนกระทั่งต้นไม้ในการสังเคราะห์แสงมันก็พยายามหนีเนาะสูงแข่งกันให้สูงฉะนั้นต้นมันก็จะไม่สวยด้วยทรงพุ่มก็จะไม่ดีฉะนั้นวิธีการนะครับ1ต้องตัดในส่วนไหนที่คิดว่าไม่จำเป็นตัดทิ้งได้เราก็ต้องตัดนะครับต้องทำใจหน่อยนะครับหรือเสียดายจริงๆเราอาจจะตัดเป็นซีกๆอย่างเช่นซีกนี้ตัดแล้วก็เว้นไปอีกซีกหนึ่งเพื่อให้ลดการบดบังทางด้านแสงให้มากที่สุดนะครับก็เป็นการช่วยได้ในระดับหนึ่ง
อะไรก็แล้วแต่ค่ะยุ้ยว่านะเกษตรกรทุกท่านรู้ปัญหาหลักๆอยู่แล้วแหละแต่อยู่ที่ว่าจะยอมรับหรือไม่ยอมรับกันหรือเปล่าเพราะว่าเวลาที่เจ้าหน้าที่เราเข้าไปพอบอกปั๊บโอ้โหพี่ถอนต้นนี้ออกหน่อยก็ได้เนาะเขาบอกอุ้ยไม่ได้หรอกยุ้ยแม่ปลูกไว้ถ้าไปตัดของแกนะได้ฆ่ากันตายแน่เลย <laughs> ก็เป็นเรื่องขำๆค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะลุงอ้วนเกษตรกรส่วนใหญ่มีเล่าให้ยุ้ยฟังอุ้ยเนี่ยพี่ก็เห็นนะสวนนู้นน่ะทำไมเขาใช้อะไรอ่ะเห็นเขาฉีดน้ำดำๆอ่ะโอ้พี่ก็พยายามดูนะเพราะว่าเห็นว่ามันดีขึ้นบางต้นเนี่ยพี่เห็นว่ามันโทรมพอมาเห็นอีกทีอ่ะหุยทำไมมันสดชื่นทำไมมันปึงปังขึ้นมาเลยเราก็พยายามจะดูว่าเขาใช้อะไรเขาก็แอบซะเหลือเกินกันลุงอ้วนแต่พอมาได้ฟังวิทยุมาได้ฟังรายการของเราก็คิดว่าใช่แน่ๆเลยก็เลยเดินทางมาพูดคุยกับลุงอ้วนฉะนั้นอยากให้ลุงอ้วนพูดคุยกับเกษตรกรค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนไม่ว่าคุณจะเพาะปลูกอะไรเดินทางมาพูดคุยกับลุงได้ลุงยินดี
ช่วงนี้ผมจะพยายามที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรลดละเลิกสารเคมีก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดความคล่องตัวความสะดวกกับเกษตรกรบางทีท่านไม่ว่างมาที่ออฟฟิศโทรมาก็ได้แจ้งที่อยู่ก็เบอร์โทรผมก็จะส่งพนักงานเนี่ยเข้าไปตรวจวัดดินแล้วก็ไปชี้แจงให้เห็นว่าเราจะแก้ปัญหาให้ท่านได้อย่างไรโดยเฉพาะยิ่งผมก็ยังวกลงมาที่ดินนะถ้าเราแก้ปัญหาโดยรวมแล้วโดยหลักๆเราก็จะเน้นเลยคือปรับสภาพดินให้โปร่งร่วนซุยปรับค่าของกรดด่างให้ปลดปล่อยเพิ่มแร่ธาตุก็คือเติมปุ๋ยให้สมดุลให้ครบแค่นี้เองครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากเราใส่3ตัวเนี่ยรวมกันไปในถังเดียวกันแล้วก็ฉีดพ่นพอฉีดพ่นไปปังปั๊บเนี่ยภายใน 1-2 อาทิตย์ต้นพืชที่แคะแกนต้นพืชที่ไม่ยอมแตกใบอ่อนหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเดือนหนึ่งก็แล้ว2เดือนก็แล้วก็จะแตกใบอ่อนออกมาพร้อมกันทั้งสวนเลยอันนี้เป็นหลักง่ายๆนะครับฉะนั้นผมว่าถ้าเป็นไปได้แล้วถ้ามีโอกาสก็โทรเข้ามาเราจะส่งพนักงานเราเนี่ยเข้าไปตรวจวัด
และยุ้ยอยากจะบอกนะคะคุณฟังสิ่งที่ลุงอ้วนทำคือการส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปดูในแต่ละสวนนี่คือหลักที่สำคัญเลยค่ะคุณฟังคนเราเนี่ยฟังกันแต่หูก็ไม่ได้นะคะเราต้องเห็นกับตาค่ะปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้จริงๆแล้วเราจะได้รู้แนวทางแก้ไขที่ถูกต้องเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าบางทีเกษตรกรเนี่ยเวลามาที่ออฟฟิศเราอธิบายให้เราฟังอย่างนี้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 ลุงอ้วนก็จัดเซ็ตทดลองไปให้ใช้เลยแต่พอเจ้าหน้าที่ของเราเข้าไปแม่คนละเรื่องเลยลุงอ้วน <laughs> ไอ้ที่แกบอกมามันก็ส่วนหนึ่งแต่ไอ้ที่แกไม่ได้บอกเราน่ะอีกเยอะฉะนั้นอยากให้ลุงอ้วนฝากเน้นย้ำกับเกษตรกรค่ะว่าความสำคัญในการที่ลุงอ้วนให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูเนี่ยเพื่อที่จะหาแนวทางแก้ไขเนี่ยมันสำคัญจริงๆค่ะ
ก็อย่างที่สุภาษิตก็สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเนาะผมว่าถ้าเป็นไปได้นะครับเปิดโอกาสให้กับตัวของท่านเองเพียงแต่เปิดโอกาสให้ก็คือหมายความว่าเราจะส่งพนักงานไปตรวจวัดดินให้วัดค่ากรดด่างดินวัดดินมีแร่ธาตุมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยเราไม่ได้คิดเงินนะเราจะไปตรวจให้ฟรีค่อนข้างจะสม่ำเสมอถ้าท่านเปิดรับนะเดือนหนึ่งอย่างต่ำๆก็ครั้งถึง2ครั้งที่พนักงานเราจะเข้าไปตรวจให้สม่ำเสมอแต่ถ้าท่านบอกว่าปิดกั้นคืออ้างว่าไม่ว่างว่างไม่มีเวลาบ้างเราก็อาจจะไปดูได้เพียงแค่ไม่กี่ครั้งก็ต้องถอยเพราะเรามีเกษตรกรอีกเยอะที่เราจะต้องดูแลเพราะถ้าท่านไม่ร่วมมือเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปดูแลได้อย่างต่อเนื่องตามที่ลุงพูดนะครับแต่ถ้าท่านร่วมมือเนี่ยอย่างต่ำเดือนหนึ่ง 1-2 ครั้ง
ใช่ค่ะคุณฟังขาสำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่ามีเกษตรกรหลายคนนะคะกลับไปพูดว่าโอ้ยปุ๋ยน้ำดำพีซีเนี่ยใช้ไม่ดีหรอกอย่างงู้นอย่างนี้พอเราถามว่าใช้ยังไงก็ใช้ตามที่บอกนี่แหละแต่ปรากฏว่าพอเราเข้าไปดูแล้วเนี่ยทั้งพื้นที่ทั้งสภาพต้นสภาพดินต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นตามที่เขาอธิบายให้เราฟังเท่าไหร่อยู่ที่การยอมรับจริงๆค่ะถ้าคุณคิดว่าวันนี้คุณอยากจะแก้ไขคุณอยากจะทำพื้นที่เกษตรกรรมของคุณเนี่ยให้มันสมบูรณ์แบบแล้วแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะกับบริษัทพรชัยเกษตรหนึ่งชีวภาพ PC ลุงอ้วนยินดีมากๆเลยค่ะที่จะอยู่เคียงข้างกับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะคะแล้วอย่าลืมค่ะกลับมาติดตามรับฟังรายการรู้แล้วรวยกับลุงอ้วนเป็นประจำทุกๆชั่วโมงเลยนะคะครั้งหน้าเราจะมีอะไรเด็ดๆมาฝากกับผู้ฟังแน่นอนค่ะ